Wheelchair Monkey Party ครั้งที่ สามสิบสาม โต๊ะจีนลิง กระตุ้นเศรษฐกิจเมืองลพบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เป็นประธานในการเปิดงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงลพบุรีครั้งที่ สามสิบสาม ภายใต้ชื่อว่า Wheelchair Monkey Party สองพันยี่สิบเอ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ลานหน้าพระปรางสามยอดอำเภอเมืองลพบุรี โดยมีนางจิรารัตน์มีงาม ผอ.ททท.สำนักงานลพบุรี และท่านพลตำรวจตรีอภิรักษ์ เวชกาญจนา ผบก.ผ.จังหวัดลพบุรีมาร่วมงานพร้อมกับจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวยความสะดวกด้านความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวที่อาจมีมิจฉาชีพแฝงตัวมาก่อด้วยนะครับก่อเหตุด้วย ซึ่งช่วงเปิดงานมีเจ้าจ๋อสุดซนกระโดดขึ้นไปเกาะศีรษะผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกับศีรษะของท่านผอ.ททท.สำนักสำนักงานเขตลพบุรีทำให้เรียกรอยยิ้มแขกเรือที่มานะครับโอ้โหอย่างยิ้มหน้าชื่นตาบานกันนะครับการจัดกิจกรรมงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงทุกๆปีจะมีนายยงยุทธกิจวัฒนานุสนหรือเสียอี้นายกสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรีเป็นผู้ดำเนินการซึ่งก่อนที่จะมีการเปิดงานก็ได้มีพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อพระการที่ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองลพบุรีโดยบริเวณรอบศาลพระการจะเป็นที่อาศัยของบรรดาวานอนจำนวนมากมายจากนั้นได้เข็นรถวีลแชร์ที่ประดับตกแต่งด้วยผลไม้นานาชนิดจากลานหน้าพระการที่เป็นจุดเด่นนะครับจุดจัดเตรียมอาหารไปยังลานหน้าพระปรางสามยอดนี่นะครับท่านผู้ชมขณะที่เข็นรถวีลแชร์ไปต้องมีเจ้าหน้าที่ป้องกันไม่ให้บรรดาลิงเข้ามาแย่งอาหารด้วยนะครับจะต้องมีอาวุธเป็นหนังกระติกอ่าน่ารักมากนะครับหลังจากที่ได้มีการเปิดงานแล้วก็ได้นำรถวีลแชร์ขึ้นไปเลี้ยงลิงที่ข้างบนพระปรางสามยอดบรรดาวานอนน้อยใหญ่ก็เริ่มกรูกันเข้ามากินผลไม้กันเต็มรถวีลแชร์ไปหมดด้วยความหิวโอ้ขณะที่นายยงยุทธได้ยืนเกาะรถวีลแชร์ให้ลิงปีนไปบนบ่าของตัวเองอย่างยินดีพร้อมใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยนะครับสำหรับเมนูอาหารในปีนี้มาดูสิครับว่าเมนูอาหารทีเด็ดของลิงนั้นจะแพ้มนุษย์หรือมนุษย์จะแพ้ลิงหรือเปล่านะครับสำหรับเมนูอาหารในปีนี้เริ่มจากออเดิร์ฟวานอนมงคลนพเกล้าโอ้โหชื่อแรกขึ้นมาก็ประทับใจแล้วแล้วก็มีเมนูนะครับโดนใจเจ้าจ๋อหนุมานลงสงแซบเวอร์โดนใจข้าวผัดสถานฟ้าโอ้โหชื่นใจคุณจ๋อคุณจ๋อเคี้ยวเพลินหนุมานลืมเมีย <laughs> โอ้โหหนุมานลืมเมียเมนูนี้เด็ดจริงๆและไอศครีมคุณจ๋อโดยอาหารที่ลิงชอบมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชม ชื่อเมนูว่าหนุมานลืมเมีย โอ้โห เจ้าจ๋อ เมนูนี้เด็ดจริงๆ นั่นคืออะไรรู้ไหมครับ คือทุเรียนนั่นเอง โอ้เรื่องของกินของแพงเสียด้วย ซึ่งการเลี้ยงลิงในครั้งนี้เป็นการเลี้ยงลิงที่อาศัยอยู่ในพระปรางสามยอดศาลพระกาฬและลิงที่อาศัยตามอาคารพาณิชย์รอบๆพระปรางสามยอด หรือที่เรียกว่าลิงตึกนั่นเองนะครับ แบ่งเป็นจำนวนรอบทั้งหมด สี่ รอบนะครับหนึ่งก็คือเวลาเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น และเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นรอบสุดท้าย โดยในปีนี้พบว่ามีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศเดินทางมาร่วมชมการเลี้ยงโต๊ะจีนลิงพอสมควร เนื่องจากสถานการณ์โควิดรวมทั้งสื่อสารมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศก็มานำเสนอข่าวกันอย่างคึกคักสำหรับในปีนี้ได้มีการแจกรถวีลแชร์ให้กับประชาชนที่มีความต้องการจำนวน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คันด้วยครับ ด้านนายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เปิดเผยว่าการจัดงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงลพบุรีนั้น ถือว่าเป็นงานที่มีชื่อเสียง ไม่ใช่ว่าเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น ทางนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศที่รู้จักกันดีเชื่อว่าในวันจัดงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงลพบุรีในปีต่อๆไปนี้จะทำให้มีเงินหมุนเวียนมาสู่จังหวัดลพบุรีเป็นจำนวนมากรวมทั้งส่งผลดีต่อจังหวัดลพบุรี ซึ่งหลังจากการมาร่วมชมการเลี้ยงโต๊ะจีนลิงแล้วก็ยังเดินทางต่อเพื่อไปท่องเที่ยวที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ชมรางรถไฟลอยน้ำและเที่ยวเขาพญาเดินธงที่อำเภอพนัสนิคมได้อีกด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมทางเพจเป็นตาฮักอยู่ในเครือ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์แล้วก็ช่อง News One